สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันด้านวัตถุมงคลครับ วัตถุมงคลในคลิปนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม วัดพระขาวนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาชมกันครับว่าวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับ คือเป็นเหรียญนะครับของขวัญนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทิมครึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญกลมเล็กนะครับ พื้นสีเงินนะครับ สะท้อนนะครับ มาดูด้านข้างเหรียญครับ เป็นลักษณะเหรียญคล้ายๆกับเหรียญกระสาบที่เราใช้กันอยู่นะฮะ มีลักษณะเป็นคลื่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 นนะฮะ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญตรงกลางจุดเด่นก็คือจะมีอักขระยันต์นะครับ ด้านบนนะครับ ระบุว่าเหรียญของขวัญ ด้านล่างระบุว่าหลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีการตอกโค้ดนะครับ อยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับในเหรียญนี้ครับ ครับนี่คือเหรียญของขวัญนะครับ หลวงปู่ทิม วัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ